ระบือลือเรื่อง นอกจากชากาขาว ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อ และสร้างชื่อเสียงให้กับตำบลเวียงกาหลงอย่างมากมายแล้ว ตำบลเวียงกาหลง ยังมีพระภิกษุหนุ่มอยู่รูปหนึ่ง ที่ดำเนินแนวทางการปฏิบัติตามแบบอย่างของพระครูบาศรีวิชัย โดยการบำเพ็ญสัจจะบารมี เข้านิโรธกรรมเป็นเวลา เจ็ดวันเจ็ดคืน ตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบห้า มีนาคมของทุกปี พระภิกษุรูปนี้ก็คือพระครูบาชัยยาปัตภี ชัยรัตนจิตโต แห่งสถานธรรมดอยดวงแก้วสัพพัญญู โดยท่านได้ปฏิบัติตามแนวทางนี้อย่างเคร่งครัด และต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้ว ถึงแม้ว่า ท่านจะเป็นพระหนุ่มที่พรรษายังไม่มากก็ตามที แต่ก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในพื้นที่และจังหวัดอย่างมากมาย และยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาของคนไทย ในอีกหลายพื้นที่ ไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาติ ที่ได้รู้จักและเห็นวัดปฏิบัติของท่าน และในช่วงนี้ ทางรายการระบือลือเรื่อง มีความภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับพิธีการบำเพ็ญสัจจะบารมี การเข้านิโรธกรรม ว่ามีความเป็นมา หรือ มีความหมายในการปฏิบัติอย่างไร
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ
นิโรธสมาบัติถือว่าเป็นการปฏิบัติเชิงอุกิจ มีการบันทึกไว้ว่าผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้เนี่ยจะต้องเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคามีเท่านั้น แล้วการปฏิบัตินิโรธสมาบัติปกติแล้วเนี่ยจะไม่เกินเจ็ดวัน อาจจะสามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน แล้วก็มีความเชื่ออีกว่าท่านใดเนี่ยได้ถวายอาหารมื้อแรกหลังจากพระภิกษุสงฆ์เนี่ยออกจากนิโรธสมาบัติแล้วเนี่ยจะเห็นผลทันตาเห็น ดังนั้นเนี่ยจึงมักจะมีความเชื่อกันว่าถ้าหากว่าได้ทำบุญกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติแล้วเนี่ยจะได้บุญมากมายทันตาเห็นในชาตินี้ ในสมัยพุทธกาลถือว่าพระอรหันต์ในยุคนั้นเนี่ยมีการเข้านิโรธสมาบัติ ค่อนข้างที่จะเป็นปกติทุกองค์ ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถที่จะทำบุญกับพระที่ออกนิโรธสมาบัติได้ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากที่พระองค์ไหนเนี่ยจะสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ และโดยปกติแล้วเนี่ยพระองค์ใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในยุคสมัยนั้นแล้วมีการปฏิบัติเชิงอุกิจในลักษณะของนิโรธสมาบัติเนี่ยก็มักจะถูกผู้คนในยุคนั้นเนี่ย จับผิดหรือว่าไม่ได้เชื่อมั่นว่าพระองค์นั้นเนี่ยสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ จนหลังจากพระองค์นั้นเนี่ยมรณภาพไปแล้ว จึงมีการเล่าลือและมีการเชื่อว่าพระองค์นั้นเนี่ยสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ แต่พูดถึงในหลักความจริงแล้วเนี่ย ผู้คนมักจะได้ยินคำว่าศีลสมาธิและปัญญา ศีลก็คือการรักษาศีล สมาธิก็คือการปฏิบัติภาวนา จึงจะเกิดปัญญาเพื่อการหลุดพ้น แต่ถ้าในทางภิกษุสงฆ์แล้วเนี่ยจะใช้สามคำแทนศีลสมาธิปัญญา นั่นก็คือปริยัติ ปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท ปริยัติเนี่ยก็หมายถึงการเรียนรู้ธรรมะคำสอนต่างๆของพระพุทธองค์ หลังจากได้เรียนรู้คำสอนต่างๆของพระพุทธองค์แล้วเนี่ยก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติก็คือการฝึกสมาธิแล้วก็นำเอาคำสอนต่างๆของพระพุทธองค์เนี่ยมาปฏิบัติในระหว่างที่ภาวนา หลังจากที่ปฏิบัติภาวนาไปได้ถึงระดับนิโรธสมาบัติแล้วเนี่ยจึงจะเกิดปฏิเวทนั่นก็คือการหลุดพ้นหรือว่าการรู้หรือว่าการนิพพานหรือว่าการตรัสรู้ที่ เราพูดถึงกันอยู่ แต่ในขั้นต้นในปัจจุบันนี้เนี่ยจะหา บุคคลที่เข้านิโรธสมาบัติได้เนี่ยหรือหาพระที่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้เนี่ยยาก แล้วก็ไม่มีใครสามารถรับรองได้ว่าพระภิกษุรูปนั้นเนี่ย สามารถปฏิบัติสมาธิได้ถึงนิโรธสมาบัติ เพราะการเข้าถึงนิโรธสมาบัติเนี่ยจะเป็นการฝึกสมาธิซึ่งค่อนข้างที่จะสูงมาก เพราะว่าปกติการฝึกสมาธิเนี่ย ขั้นต้นเลยก็จะได้คณิกะสมาธิ แล้วก็จะได้อุปจารสมาธิ สูงขึ้นไปจะเป็นปฐมฌาน แล้วถึงจะเป็นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ซึ่งเป็นรูปฌาน แต่ว่านิโรธสมาบัติเนี่ยจะสูงกว่ารูปฌานแล้วก็สูงกว่าอรูปฌาน ดังนั้นเนี่ยจะเป็นการเข้าสมาธิที่ค่อนข้างละเอียดมาก สำหรับพระครูบาชัยยาปัตภีเนี่ยมีการบำเพ็ญสัจจะบารมีเข้านิโรธกรรมเจ็ดวันเจ็ดคืนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนิโรธกรรม เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพระครูบาศรีวิชัยมีการเข้านิโรธกรรมเนี่ยสามวันห้าวันเจ็ดวันดังนั้นเนี่ย พระในสายของพระครูบาศรีวิชัยเนี่ยมักจะมีการเข้านิโรธกรรมกันบ่อยๆนิโรธกรรมเนี่ยถือว่าเป็นเบื้องต้นเป็นการปฏิบัติในเบื้องต้นที่จะไปสู่นิโรธสมาบัติไม่ใช่ว่าพระที่เข้านิโรธกรรมเนี่ยจะเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคามีเพราะว่านิโรธกรรมถือว่าเป็นขั้นต้น ถ้าหากว่าไม่มีการนับหนึ่งนับสองย่อมไม่ไปถึงสิบดังนั้นเนี่ยการเริ่มต้นเข้านิโรธกรรมคือการปฏิบัติสมาธิอย่างอุกิจเพื่อที่จะให้ไปถึงนิโรธสมาบัติให้ได้แต่ก็ไม่มีท่านใดเนี่ยสามารถรับรองได้ว่า พระที่เข้านิโรธกรรมเนี่ยถึงระดับใดแล้วเพราะผู้ที่จะสามารถรับรองได้เนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่จะมีจิตสูงกว่าหรือว่าต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นการเริ่มเข้านิโรธกรรมเนี่ยก็อยู่ในขั้นสมาธิเท่านั้นถ้าเป็นพระก็จะต้องบอกว่าอยู่ในขั้นปฏิบัติยังไม่ถึงปฏิเวทดังนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าพระที่เข้านิโรธกรรมเนี่ยเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคามีเสียเลยก็ไม่ได้เพราะว่าตราบใดที่ท่านเนี่ยยังไม่ถึงนิโรธสมาบัติขั้นสูงเนี่ยก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์หรือพระอนาคามีดังนั้นเนี่ยการเสาะแสวงหาพระที่เริ่มปฏิบัติโดยที่ว่าอยู่ในช่วงเข้านิโรธกรรมหรือว่าเบื้องเบื้องต้นของนิโรธสมาบัติเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังพอหาได้ในหลายๆที่แล้วก็ยังมีพระหลายองค์เนี่ยที่เริ่มเข้า นิโรธกรรมอยู่แต่สำหรับพระครูบาชัยยาปัตภีเนี่ยก็ท่านก็ได้เริ่มเข้านิโรธกรรมมาตั้งแต่อายุสิบหกปีนี้เป็น ปีที่สิบสี่แล้วเพราะว่าท่านอายุสามสิบ ก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าท่านเนี่ย ปฏิบัติสมาธิไปถึงขั้นไหนแต่อย่างที่ผมบอกถ้าหากไม่เริ่มต้นในวันนี้เนี่ยความสำเร็จในวันข้างหน้าก็ย่อมไม่เกิด ผู้ที่จะทำบุญกับพระที่จะออกจากสมาธิชั้นสูงก็ถือว่าได้บุญทั้งสิ้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระที่เข้านิโรธกรรม หากว่าเป็นพระที่ออกจาก การบำเพ็ญสมาธิขั้นอุกิจเนี่ยจิตของท่านเนี่ยจะค่อนข้างบริสุทธิ์มากดังนั้นเนี่ยใครได้ทำบุญกับพระที่ออกจากสมาธิชั้นสูง ในวันแรกเนี่ยก็ถือว่าได้บุญทุกคนครับ
หลังจากอิ่มบุญอิ่มกุศลกันแล้ว ช่วงหน้า ทางรายการ จะพาไปพบกับสถานที่ที่หลายๆคนให้ชื่อว่า เป็นสวรรค์บนดินจะมีความสวยงามวิจิตรขนาดไหน และคือสถานที่ใดรอชมกันนะครับ ระบือลือเรื่อง